ในวิดีโอครั้งนี้นะครับ เราก็จะมาให้ viewport กันนะครับ ให้ขนาดชิ้นงานแล้วก็สร้าง viewport อันดับแรกนะครับก็ในส่วนของ Auto Scale เนี่ย annotation ตรงนี้เราจะมาเปิดคำสั่งใช้งานในส่วนของ annotation visibility นะครับ เราก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ที่ command bar ก็ที่ command bar จะแสดง status เป็นหมายเลข1คือ on นะครับ แล้วก็เปิดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อีกปุ่มหนึ่งนะครับ คือ automatically add scale to annotated object นะครับ ตัวนี้ก็กดหนึ่งครั้งเพื่อทำงานนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ ผมก็มาที่ view นะครับ แล้วก็มาที่ viewport นะครับ แล้วก็มาที่ 4 viewport นะครับ ก็คือผมใช้ viewport เป็น 4 อันนะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่มุมกระดาษ แล้วก็เลื่อนลงมาจนถึงมุมอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วคลิกซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ viewport ก็จะถูกแบ่งออกเป็น 4 viewport นะครับ สังเกตที่สถานะนะครับ ตรงนี้จะเป็น paper นะครับ เราต้องกลับเข้าไปจัดใน Model Space นะครับ โดยการ double click ที่ view ที่เราต้องการนะครับ พอ double click view เสร็จแล้วนะครับ เราก็ pan object ในการกด scroll เมาส์ค้างนะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ แล้วก็มาที่ scale ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับเป็น 1 ต่อ 1 นะครับ นี่คือ scale ที่ผมต้องการนะครับ คือ 1 ต่อ 1 นะครับ อีกวิวหนึ่งนะครับ ผมก็จัดสเกลไว้นะครับ คือปรับรูปแบบมาที่นี่นะฮะ แล้วก็ปรับเป็น 1 ต่อ 1 อีกเช่นกันนะครับ อีกมุมหนึ่งรูปนี้นะครับ ผมจะขยาย detail ของรูตรงนี้นะครับ ก็คือผมจะปรับเป็นสเกล 2 ต่อ 1 นะครับ ส่วนภาพอีกด้านหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ผมจะโชว์เป็น isometric นะครับ ผมลองใช้1ต่อ 1 ดูจะพอดีไหมนะครับ ใหญ่ไปนะครับ แล้วก็เลือกเป็น 2 ต่อ 1 นะครับ เอาละ ทีนี้ก็ดับเบิลทีนี้ก็คลิกที่นี่นะฮะอยากดับเบิลคลิกที่นี่ก็ได้ หรือว่าจะเลือกปิดสวิตช์ที่นี่ก็ได้นะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็น paper space นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราทำงานล็อก viewport ไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ชิ้นงานนั้นเคลื่อนเวลาเราใส่ dimension นะครับ ก็ select ในส่วนของ viewport ที่เราสร้างนะครับ จะเป็นสีสี่เหลี่ยม4กรอบตามนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่กุญแจตรงนี้นะครับ ล็อก viewport นะครับ ล็อกแล้วเรียบร้อย ทีนี้ viewport ของเราก็จะไม่เลื่อนไปไหนนะครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มให้ในส่วนของ dimension นะครับ ก็มาลองให้เป็นแบบ linear ก่อนนะครับ เพื่อจะจับขนาดนะครับ ก็ตรงนี้นะฮะ1คลิกซ้าย 1 คลิกซ้าย 2 ขนาดก็จะขึ้นมานะฮะอย่างนี้นะครับ ตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ทีนี้ลองมาดู dimension อีกตัวนะครับ นั่นคือในส่วนของ diameter นะครับ เราก็คลิกที่วงกลมที่เราต้องการบอกขนาดนะครับ อย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็จะสังเกตว่า ในส่วนของสเกล2ต่อ1ที่เราขยายไว้เนี่ยก็จะมี dimension แสดงขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งจริงแล้วตัวนี้ผมไม่ต้องการให้แสดงนะครับ ผมก็จะมาคลิกที่นี่นะครับ ก็คือ show annotative object for all scale นะครับ ผมก็ปิดไปนะครับ ทีนี้สเกลตัวนี้ก็จะถูกซ่อนไว้นะครับ ทีนี้พอผมกลับมาทำ dimension ขยายที่นี่นะครับ ก็คลิก สังเกตว่าก็จะไม่มี dimension โชว์ในรายละเอียดตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นการแยกโชว์กันอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ให้ในส่วนของ dimension ต่อไปนะครับ นี่ฮะนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนหนึ่งเหมือนกันก็ให้ dimension ไปนะครับ คลิกเข้าไปที่ model space ในการ double click นะครับ แล้วก็ไปให้ dimension ในส่วนต่างๆที่เหลือนะครับ นี่ฮะ หลังจากสมมุติว่าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลือก viewport นะครับ แล้วเราก็ไปเปลี่ยน layer เป็น viewport เป็น depth point นะครับ เพื่อที่จะเวลาเรา preview เวลา print เนี่ย เขาจะได้ไม่มีเส้นแสดงออกมานะครับ เห็นไหมฮะ จะไม่มีเส้นแสดงนะครับ จะไม่มีกรอบเส้นแสดง แต่ถ้าหากว่าเรา ไม่ใช้ตรงนี้นะครับ ก็คือเลือกเป็นอีก layer หนึ่งนะครับ สมมติเป็น layer 0นะครับ พอเวลาเรา print แล้วก็ preview เนี่ย เขาจะมีเส้นกรอบนี้แสดงอยู่ อย่างนี้ก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ในการทำแบบนะครับ เอาล่ะ แต่ในที่นี้ผมเลือกเป็นนี่ฮะ เลือกเป็น depth point นะครับ แล้วก็เลือกปิดไปด้วยเลยนะครับ ปิดไฟตรงนี้เพื่อไม่ให้แสดงที่ในส่วนของ paper space ด้วยนะครับ เนี่ยก็จะหายไปอย่างนี้นะครับ เอาล่ะ นี่คือในส่วนของการ ให้สเกลอย่างง่ายนะครับ ถัดมาส่วนที่เหลือเราผมจะให้ text นะครับ ให้ขนาดของชิ้นงานนะครับ โดยการที่ก็ให้ข้างในนี้ก็ได้นะครับ ก็ไป double click นะครับ double click ขึ้นมานะครับ แล้วก็ อาจจะ copy นะครับ copy ด้วยคำสั่ง co นะครับ แล้วก็ เลื่อนออกมานะครับ แล้วก็ อาจจะลบก็พิมพ์คำสั่ง explode นะครับ explode dimension ทิ้งก่อนนะครับ แล้วก็ลบชิ้นงานออกไปนะครับ แล้วก็ erase นะฮะ นะครับ แล้วพิมพ์ข้อความลงไปในการ double click นะครับ แล้วก็เขียนไปว่า top view นะครับ 1 top view นะครับ แล้วก็ enter ลงมา1ครั้ง แล้วก็ scale นะครับ1ต่อ1นะครับ อย่างนี้นะฮะ หลังจากนั้นก็ใช้คำสั่ง move นะครับ โดยการใช้ m แล้วก็ enter นะครับ แล้วก็มาวางในจุดที่เราต้องการนะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งจะลองใช้แบบหนึ่งดูนะฮะ ตรงนี้ เราก็อาจจะเลื่อน object ขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่า เขา นะครับ ก็คือพื้นที่มันวางไม่พอนะครับ ตอนนี้ผมลองพิมพ์ text ดูนะครับ text นะครับ แล้วก็ วางตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ top view นะครับ แล้วก็พิมพ์ side view นะครับ นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า scale 1 ต่อ 1 นะครับ นี่ฮะ ในส่วนของขนาด text ที่จะบอกตรงนี้ในส่วนของ detail นะครับ ตรงนี้ผมจะให้ที่ paper space นะครับ คือจะวางที่ตำแหน่งตรงนี้เลยนะฮะ ผมก็พิมพ์ text นะฮะ แล้วก็วางที่นี่นะครับ แล้วก็พิมพ์ scale ขออภัยนะครับ detail ขีด A นะครับ scale 2 ต่อ 1 นะฮะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปรับ text เป็นแบบตรงกลางนะครับ middle center นะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็ copy ลงมานะครับ แล้วก็เขียน edit ด้วยการ double click นะครับ แล้วก็ลบทิ้งไปนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า isometric iso view ครับผม นี่ก็คือการให้ viewport โดยการใช้ annotative นะครับ หรือที่ผมเรียกว่า auto scale อย่างง่ายนะครับ ในการใช้ view ตรงนี้ซึ่งไม่ต้องกลับไปทำ copy แล้วก็ไปนั่ง trim สัดส่วนอะไรให้วุ่นวายนะครับ โดยใช้ Object ชิ้นเดียวในการทำงานขยายรูปแบบ scale ตรงนี้นะครับ โอเคครับ แล้วพบกันครั้งต่อไป สวัสดีครับ